วันนี้มาทำอะไรครับ
มารับรถคันแรกค่ะ
รู้สึกไงครับ
ใจมากๆรถสวยมาก
อืม อืม
เยี่ยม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 เดี๋ยวรอดูแต่งรอบต่อไปนะ
อืม
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม
อ่ะไป
สักวันจะพาเธอไป
บ๊ายบา
บนทางที่มีบางทีก็หกีล้มไม่เป็นไร
ยบ๊ายบายโชคดีครับโชคด
มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่างแค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง
เอา สตาร์ทรถครั้งแรกครับ
แค่เธออยู่ข้างๆ
คึกคักดี
ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้
สตาร์ทรอเลยก็ได้
เป็นยังไง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง